ใครแชร์เดี๋ยวบอกหวย
วันนี้เรามีเตรียม
เอาคืนแตงโมมาหาร
คอมพิวเตอร์ทีละคนเลยนะครับ เพราะว่า ไฟล์แต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ใช้ iPad
จับตาให้ดีนะ
Mac หรือว่า Windows นะครับ แต่ว่า ในห้องเนี่ย จะเห็นได้ว่าเรามีไฟล์ทางนั้นนะครับ เป็นรูปกระติกแตงโมสี่ภาพ ซึ่งเป็นภาพสำคัญที่ วันนี้คุณเอกราชจะมาลงรายละเอียดนะครับ และจะชี้ว่ามันเป็นตัดต่อยังไง
มาละลูกพี่ผมมาละลูกพี่ผมมา
และทำอะไรบ้างในสี่ภาพนี้ เดี๋ยวหลังงานแล้วเนี่ย ผมจะเรียนให้ทราบว่าไฟล์ที่ผมนำเสนอนะครับ จะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มในกลุ่มแจ้งข่าว
พี่แอนดูใน
อาจารย์ปานเทพ
YouTube หน่อย YouTube มันไลฟ์หรือเปล่า
แล้วก็ไฟล์ท่านอื่นเนี่ยอยู่ระหว่างปรับแก้นิดหน่อยนะครับ เพื่อ ประโยชน์ในเรื่องของการนำเสนอต่อไปนะครับ แล้วก็หลังจากนี้แล้วเนี่ยก็เรียนให้ทราบว่า หลายช่องอาจจะเชิญ
ขอบคุณครับ
ใครก็ได้ในนี้นะครับ ไปออกอากาศเนี่ยส่วนผมเนี่ยมีคิวแน่นมากอาจจะไม่ว่างก็เลยจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสเชิญหลาย ๆ ท่านไปออกอากาศได้นะครับ เพิ่มเติม เหลืออีกสองนาทีนะครับ ระหว่างรอก็
ทุกคนต้องฟังนะ
อันนั้นเป็นภาพกระติกแตงโมนะครับ
ว่า
จากไฟล์
ไอคนที่มันทำรูปภาพเนี้ย
จากไฟล์ในหมายวจนะครับ
มันเก่งมากนะ มันเก่งมากนะ มันสามารถทำให้ศาลเชื่อได้นะ
ใช้ชื่อ ไอ เอ็ม จี สามเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่มีสี่ภาพนะครับ
จี พี เอส location อะไรนะมันทำถูกหมดแล้วแต่มันพลาด
แล้วก็ วันนี้เอก